สวัสดีครับพบกับผม
เขายังไม่รู้ว่ามีสัตว์ใต้น้ำด้วย
มิสเตอร์ทีเล็กครับ
ปัดโป
วันนี้ครับผมไม่ได้โปร
ผมไม่ได้เขียนว่ามิสเตอร์ทีเล็กนะ
โอเค
มันเลยชื่อว่ามิสเตอร์ทีเล็กในสัตว์
วันนี้ผมจะมาค่ะ
R E ทีเล็กมากกว่า วันที่อีเหี้ย
ขุดไม้เอ้ยเอ้ยกูคือวันพันแมน
วัดพันแมนวัดพ่วงนี่
วันนี้อยู่เก็บกับเกมสไวโวครับ
มันต้องตีวัดยอจอ
โอ้ครับอะไรมัน
ใส่ว่าโว้อีวอฟก็ไม่ว่า
อ่านก็ไม่ออก
จะเรียกว่าไซไวโวครับแล้วกัน
อ่านก็ไม่ออก
พ่องตาย
มันเกือบตายละ
ที่ตายเนี่ย
รู้ได้ไง
เหี้ย
เรียกมันเหลือน้อย แอปเปิลเปีย
อะไรคือชื่อ Apple Pen
มึงต้องรีบไปสร้างนะมึงต้องไปหาค่าตอนเราบักดี
ไหน Survival Craft เนี่ย มัน Survival Craft ตรงไหนวะ Survival Craft เกม Survival Craft จริงๆมันมีอยู่
เช็ดอัพ
เฮ้ยเร็ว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 พวกโอเค
แห้งแล้ว
ก็มันจะชกไม้เกิดตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
พี่มีเงินกี่บาท
คนนี้ไม่มีสัตว์อะไร
59 บาท
ถึงช่วงตกต่อชีวิตอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อไรกูจะได้
กับฉันอ่ะ
แป๊บไม่ไอ้เหี้ย
กูเฮือนใช่ไหมฮันเตอร์ เงินพี่ไม่บอก
มีที่ขุดอยู่โอเคเอามาใช้
โอเวอร์เวิร์ดเจ็ด เดี๋ยวบอกนะมึงลืมเห็น
ไอ้เหี้ยเอาไปตรงนี้ดิ โอเค
แม่งโคตรแพงเลย844 บาท
โอเค
อะไรพี่
ขุดมัน
อันเนี้ย
ขุด
ไฟเหรอ
ขุด
เออ
ขุด ขุดที่จริงกูมี ที่ขุดอยู่ไอ้สัตว์แม่ง
มึงก็รีบไปหาฆ่าสัตว์ดิบักบ้า มึงรู้จะตายอยู่แล้ว
โอเค ไป
มึงก็ทำค้าปะนั่นนี่
ครับแล้ว
ครับมีดไปฆ่าซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้
ครับ อาวุธ
มีดนี่ไงมีด
นี่มันหอกหอก
ต้องไปหาหิน ต้องไปหาหินนั่นไง
เหี้ย คุณสัตว์ครับคุณสัตว์คุณตัวอะไรก็ได้ออกมาให้ผมกินหน่อย
กูก็กินตัวเองดิ
ไอ้
หัวมันขุดแร่
แป๊บขุดไม้ไม้เสริม โอเคปะเถอะ โดดโดด วิ่งอาหารรถไว้ชิบหาย
เพราะมึงใช้กำลังไงพวก
กูทำไมบอล
กูไม่ได้โป
ไม่ได้ปูเหี้ยง
พี่จะได้พาราดีนเหรอ
พอลงดูของคิมที่ตั้งใจจะเล่นที่ไม่ตั้งใจจะเล่นมันก็แค่ตกไปเอง
พี่เล่นแบบนี้ งานถูก พี่ไม่ชอบอ่ะ
เหี้ยเหี้ย
พี่ไม่จริงพี่เล่นด่านนั้นนั่นดิ
สดอะไร
อย่ามาทางนี้
ไม่
พี่แม่ใจ มันหิวข้าวแล้วบอกเลย มันข้าวอะไรไม่ได้หรอ
พี่แอ๊ก
มันจะสร้างสองอัน
นี่ไง
เรียกว่าอะไร
ครับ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 โอเค จริงได้แล้ว
ไอแอปโปเกมอนโน
จะ
มันตายเนี่ย
เมื่อตายกูคือวันวันแมน
วันแพนมีวันตาย พี่ลองไปเล่นตัวใหม่ดูเผื่อพี่ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งสัตว์ไม่เกิด
มันอยู่บนภูเขา ก็กระโดดไปดิ
มันจะลดไวไอ้เหี้ย ทุกคนเราต้องหิวข้าวใครเห็นสัตว์แล้วบอกผมด้วยไอ้เหี้ย
ใครไม่เห็นบ้างมึงแค่คนเดียวนี่ไอ้สัส
เออนั่นไงกวาง
หาคุยทำไม
กวางกวางกวาง
มึงบอกคุยเลยพี่เนาะแรกเนาะ
อีกข้าพี่กวาง
ไม่ใช่หมาป่าโอ้หมาป่าเมะฮีตายตายซะตายตายตาย
มึงทำไมไม่เอาที่เอ็กซ์ตีมันอะ
ตาย ฮี
มึงนี่แหละตาย
มึงเอาไม้มาตีกูมึงไม่เอาไม้มาตีวะ
อยู่เดทไอ้เหี้ย
มึงนี่เริ่มใหม่
แบบนี้แหละ
แบบไอ้เหี้ยเล่นลง
แบบไอ้เหี้ยชอบทำลายล้างเขา
จิ้มมือตูด
เหี้ยอะไร
จิ้มมือตูดเฉียง
กิมันโอ้มึงโดนตำรวจจับแน่เหี้ย
มันโปเกมอนโกตรงไหนว่ามันอ่านออกไหมเนี่ย
มัน
ภาษาอังกฤษมึงมีอะไรบ้าง
โปเกมอนโก
S O U I อ่านว่า
ไม่ SOUI เหี้ยอะไร
เย็ดอ่านก็ไม่ออกไอ้ โอเค
ที่เป็นตัวเหี้ย
โปเกมอนหัวคุย
เราต้องรอดจากวาตภัย
โอเคไปกัน
ไปด่านนี้ด่าน Dungeons What is wrong
มันจะมีพลังให้เหรอ
ไม่ มันจะให้เรา survival มันจะมีหุ่นยนต์ยักษ์ด้วยพี่ชอบหุ่นยนต์ยักษ์มาก
โอ้ยพี่แป้งเคยทำใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
กูลองเล่นเกมนี้หน่อยครับท่านผู้ ชม
I am Pokemon โนปี
ลาไปก่อนเหี้ย
I am Pokemon โนปี
มันจะมาอัดมันจะเก็บเงินมาใช่ไหมพี่ มันจะเอาไปซื้อของแต่เงินเราจะไม่ลดใช่ไหม
ใช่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 
ยังไง พี่
แล้วเดี๋ยวมันจะล่นเรือ ถ้าใครถึงตรงนี้ได้มันถือว่าโชคดีมาก
เอาสปริงมาดู
I am Pokemon โนปีปิกาจู I am
ว่ารีบ